กรณีของภรรยาที่หนีเข้ากรุงเทพนะมาจากชุมพรเนี่ยนะบอกว่า
ค่ะ
โดนทางสามีเนี่ยซ้อมสะบักสะบอมถึงขั้นใช้สากกระเบือตีหัวมาแล้ว แล้วก็แม่ยายเนี่ยนะโดนลูกหลงไปด้วยที่สุดตำรวจก็ตามรวบตัวสามีได้แล้วครับ
ค่ะ
ตำรวจมายัง
นี่นะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับทางนายธนกฤษเนี่ยที่เป็นสามีเนี่ยครับใช้นะสากกระเบือตีไปที่หัวของนางสาวสุจิตราแล้วก็มีการทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือฉุดกระชากกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วทางแม่ยายที่ก็ไปช่วยห้ามเนี่ยก็โดนลูกหลงไปด้วยนะคนในครอบครัวก็โอ้ตกใจลูกก็ร้องไห้ระงมเลยครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ย กระทั่งนางนางสาวสุจิตราเนี่ยทนไม่ไหวเนาะเออเองก็บอกว่าโอ้ยโดนทำร้ายไม่พอยังถูกข่มขู่จะทำร้ายครอบครัวด้วย
อืม กับ
ทั้งที่อยู่กินกันมาเนี่ยกว่าสองปีแล้วนะก็หนีสิขึ้นรถบรรทุกน้ำมันของคนใกล้บ้านหนีจากจังหวัดชุมพรจะมาที่กรุงเทพมาร้องเรียนกับกันจอมพลังหลังจากที่แจ้งความเอาไว้ที่สภ.ปะทิวในที่สุดค่ะนายธนกฤษติดต่อขอมอบตัวมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปะทิวจึงนำหมายจับของศาลจังหวัดชุมพรเนี่ยไปรับตัวที่ศาลาของโกดังแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็พาตัวมาสอบปากคำที่ห้องสืบสวนสภ.ปะทิวค่ะ
อืม กับ ซึ่งนายธนกฤษเนี่ยยอมรับเลยว่าทะเลาะกันก็บ่อยนะเพราะว่าหึงหวงที่ทางภรรยาเนี่ยเขาชอบแต่งตัวสวยไปทำงานนอกบ้านอ๋อแต่งตัวสวยแล้วไม่ดีตรงไหน
หึง
เราแต่งตัวดีก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอ
น่าจะภูมิใจว่ามีเมียสวยนะ
เออนะแต่ว่ามันอาจจะมีความหึงหวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสะสมมานะแล้วก็มีการใช้สากกระเบือเนี่ยตีเข้าไปที่ศีรษะของภรรยานะแล้วก็หนีออกจากบ้านและไม่ได้ขโมยรถจักรยานยนต์เพราะว่าผมเนี่ยก็มีสิทธิ์ในรถคันนี้เหมือนกันเพราะว่าก็ช่วยผ่อนมาหลายงวด
ค่ะ อ้อ
ตอนนี้ส่งคืนให้แล้วและยอมรับว่าโพสต์ข่มขู่แต่ไม่เคยคิดจะลงมือจริงๆเพราะว่ายังรักผู้หญิงอยู่ครับ
อ๋อ
นี่นะฮะก็ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามติดต่อมาตลอดนะครับแล้วก็ยังมีการไปเจอกันด้วยนะแต่ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายมาขนาดนี้ขอความเป็นธรรมด้วยในบางเรื่องที่ถูกกล่าวหานะแล้วก็เขาบอกเขาสำนึกผิดแล้วตอนนี้นะครับนะและพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการทางตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็ลักทรัพย์ด้วยนะครับ
เรื่องผัวผัวเมียเมีย ค่ะ โอ้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ